เจอพันกว่ากว่าอีกแล้วอ่ะพันกว่ากว่าโคตรน่ากลัวเลยตะวันใช่โอ้โหเนี่ยฟีเจอร์ทั้งทีมอย่างเงี้ยบอกเลยฟีเจอร์เบสเพเยอร์ทั้งทีอย่างเงี้ยมันล็อกพจน์เลยของจริงเลยมันล็อกพจนสมมติว่าผมเล่นแรงผมเจอแบบแรงต่ำผมผมก็แพ้สมมตถ้าแรงแรงเยอะแพ้ตลอดเลยแรงเยอะไม่เท่าไหร่แรงเยอะมันงสบายสชิว ใช่พี่แรงต่ำเนี่ยเวลายิงเยอะแม่งออกด้วยยิงไปสามลูกแม่งก็ออกอ่ะอันนี้อ่กอ่านอ่าน

But there just wasn't much of a gap to begin with. I don't think anything, I don't think it was a fine time for I don't think the keeper could have really planned for that. I think he's a bit unlucky in that instance. Well, that is certainly. Move on, Ton Bondo yeah. Yeah, It's, like well, it's Van Dyke simply had to make that count, and he did it with some authority, too. Wonderful. Oh! อะไรเหรอด usted, ูมาดูกลับไม่โกงให้มันไม่ยอมดูวะต้องทำยังไงให้มันดูวะต้องลากออกไปนอกนอกนอกอันนี้เหรอใช่ใช่มาให้แม่งโดนในสัตว์ลูกต่อไป Has certainly made things interesting. Well, there's resilience for you, Peter. As a side, they never lost focus despite the setback, and this is thoroughly merited for me. Now they can go and better possibly. And he's there to cut it out. And he's there to hoof it away. Chance to break. มานี่มานี่เลย <c oughs> ไอ้จัดอยากดูใช่ไหมแล้วทำไมมันชอบมันกดออกได้วะ ทำไมไมันกดออกได้ตลอดเลยวะต้องพาไปพาไปนู่นดิข้างสนามฝั่งนู้นดิอ่าข้างไม่ใช่ข้างข้างข้างอะไรวะข้างไล่แมนอะวงทวงอันนะอ่าไม่ใช่ไปวงทวงดิไปตรงกลางเลยอะดิจะโดนตรงกลางอะวะตรงกลางไหน เขาเรียกว่าอะไรทีไลแมนวิ่งผ่านนะพี่คืออะไรล่ะร้านอาหารนี่ไงไลแมนวิ่งผ่านไอสั์ไม่ใช่ไม่ใช่ไปแล้วเข้าอีกแล้ววะเออรันตีนะไอ้สั์มาซ้ายดิพี่ต้องมาซ้าย ่าลากฮ่าฮาฮ่่าลากชอบนักไอสัตว์ทำนี้ก่อนนะเค้ชเรียกว่าอะไรวะที่นั่งนักเตะอ๋อไอที่โค้ชแบบยืนอ่ะเก่งกินจังไอสัตว์ลูกแรกฟุกแล้วทำแอคไอเฮีย พาราเดสเรียบร้อยอีกลูกไหมเรียบร้อยเอ้าคุณลิมันทำอะไรวะมันทำอะไรมันไม่มงอะมันทำอะไรอะ เออมันเล่นกวนตีนแล้วเว้ยเจอกูกวนตีนกับกูว่ามันกดออกอะไมกูว่มันกดออกกระจอกจัดเลยสวัสดีน้องโออีกรอบค่ะเล่นก่อนแล้วใจไม่แข็งพอหรือ,อยังไงเล่นเขาก่อนใจต้องแข็งแข็งพ่าหนุ่ม อยากจะเล่นก่อนอ่ะเขาเล่นจนสุดนะบอกให้นะเล่นสุดนะไม่ปล่อยง่ายๆด้วยเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเล่นถึงเวลาเว้ยเล่นถึงเวลาเลยว้า ่วงไปเลยกูไม่ตามกูไม่ร้อนด้วยสงสัยไม่อยากดูท่าดีใจก็เลยช่วงเวลาตัวเองอ้าวส่วงให้ผมทำไมครับเนี่ยคุณส่งมาให้ผมเองนะอ้ยไหนฟันได้เคีย์ยน่อยนอ้องบึ้ม หลักอรกอยหลักรอยไปไหนมาเนี่มาเนี่กวักมือเรียกเพื่อนกวักมือเรียกเพื่อนหน่อยมาแล้วเพื่อนเอ้ยไอย้เจ้าไกดก่อนว่ะไอ้เด็กนั้นล็อกอยากเห็นหน้ามึงจริงๆกูเปลี่ยนตัวมายิงมึงซ้ำดีกว่าวทำซ่านักอ้เวนมึงทำกูก่อนนะ กูไม่เคยทำใครก่อนนะเอ้ยม่เอาคืนด้วยสี่สองด้ยเอ้ยมันกดเลยว่ะรีบกดเลยว่ะมันเอาคืนมันเอาคืนไ, 4, 2, ไอนดเดเ็กนีมนนมนน่มันเอาคืนนะวันนะมันเอาเรื่องเนะี่ยมันเอาเรื่องมันกดเต็มข้อเลยไม่ดูแล้วเหรอถ้าดีใจอ่ะไม่ดูแล้วเหรอ raid or what PM know to ไปไหนฮานเลนอ้าวพิกุงตรงสีมาคนเดียวอย่างนี้อเสียบครับเขาเสียบเอาใบแดงครับเ <c oughs> ขาเสียบเอาใบแดงครับ <c oughs> <c oughs> ไอ้นี่ไม่ไหวแล้วไอ้นี่หัวร้อนแล้วไอ้นี่ร้อนไอ้นี่ร้อนไอ้นี่ร้อนจริงแล้วไม่มันไอ้นี่พี่ไปเจอเกนแล้วก็มันมันมันเขาเรียกว่าอะไรวะมันกดท่าดีใจใส่ผมอ๋อเออแล้วสองลูกแล้วพี่ลูกลูกแรกลูกแรกมันกดท่าดีใจใส่ผมหลังจากนั้นผมก็เลยกดแม่งทุกลูกเลยมาดิทำไมอ่ะหัวร้อนเจอคะแนวันโลกูมาเลยทำไรได้ทำไรได้ เต็มที่ก็ส่งรอไว้แล้วคุยซากิผมเจ็บเลยว่ะแดงเสือกว่ะพี่นำอยู่ด้วยนะประเด็นเี้ยน้อดพี่มาฟ้ามอซ่นามาแล้วอิซากิกูยังไม่กลับมาเลยเอากลับมาแล้ว <c oughs> <c oughs> เฮ้ยอะไรทำอะไรน,น,น้องน้องหนูหนูเอาไปอีกหนึ่งลูกบอกแค่นี้วิ่งอะไรอะรล้ำอะไรอะล้ำอะไรเหรอนี่อะคานาวโร่เนี้ยจริงเออ ไปอิซากิไม่เป็นไรลูกอย่าไปสนใจเพื่อนยิงมันเลยนี่แม่งโดนมันเล่นแรงยังวะไอ้ดันแน่เสียบเสียบแก้วเออมานี่โดนกูเต็มคอมานี่ไอสัตว์กูลากกูลากมานี <c oughs> อ่อเชีย่ยทำไมมันกดข้ามของกูได้ไวไสัต แม่งอ้าวอ้าวอาหัวร้อนนะไอ้เด็กนี่หัวร้อนไอ้เด็กนี่หัวร้อนแล้วยิงเลยด้วยนี่มาดิไอ้สัตว์มาดิเกียร์หรอเกียร์หรอมาดิโคตรสะใจมาดิมึงเกียร์เองนะมึงเกียร์ก่อนนะ อยากเห็นมึงจริงๆไงมีตัวตอมอยู่ด้วยแล้วหเอ้ยหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วเด็กนี่หัวร้อนแล้ววิววิววิวเด็กนี่เตะมั่วแล้วไอเสียบมั่วแล้วนี่แต่น้ำถึงน้ำใจเขานะเขาโดนยิงเขาเกลียนแล้วเขาไม่ออกนะ ตัดคลิปอันนี้ไปลงเลยเหรอวะพอแล้วสะใจสบายใจแล้วยิงเยอะ